ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับ ปรินเตอร์ Epson นะครับ รุ่น แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ Wi-Fi นะครับ วันนี้ก็ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับ ใครที่มีปรินเตอร์รุ่นนี้นะครับ ยังต่อ Wi-Fi ยังไม่เป็นนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับว่าต่อ Wi-Fi ยังไงตั้งค่ายังไงนะครับ มันใช้งานยังไงนะครับทำไมมันต่อยากเหลือเกินนะครับ วันนี้จะทดสอบกับ สมาร์ทโฟนนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi กับสมาร์ทโฟนนะครับ ไปดูกันว่า ทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับวิธีการ เนี่ยนะครับสังเกตดูว่ามันมีปุ่มนะครับตัวนี้ Wi-Fi สำหรับสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าเครือข่ายก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะทดสอบ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับ สังเกตปุ่ม Wi-Fi นะครับแล้วก็ปุ่ม Network นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็ปกตินะครับปริ้น ขาวดำและสี ตัวนี้ล้างนะครับก็ธรรมดานะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นต้องใส่กระดาษลงไปก่อนนะครับ กระดาษลงไปนะครับ เปิด ปุ่ม power เลยนะครับ อ่าทีนี้ รอไฟกระพริบนะครับนะครับให้มันหยุด นะครับหยุดหยุด ตรงนี้หรือจะกดปุ่ม Wi-Fi ก็ได้ครับ ครั้งหนึ่ง แล้วก็ กดปุ่ม Wi-Fi ค้าง พร้อมกันนะครับตรงนี้ครับสิบวิครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รอสักครู่ครับ รอสักครู่ก็ ไฟก็จะหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้กดปุ่ม ตัว ไอ นี้นะครับค้างไว้นะครับเพื่อทำการปริ้น เช็ครหัสนะครับ ค้างไว้เลยครับสิบวิ นับในใจครับ อ่าโอเคครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ว่ารหัสผ่านจะเอายังไงนะครับก็วิธีนี้แหละครับ ที่จะพิมพ์รหัสผ่านออกมานะครับ ก็ลองชมกันนะครับว่าเราทำแต่ละครั้งเนี่ยรหัสผ่านจะเหมือนกันหรือไม่ ถ้าได้อย่างนี้แล้วนะครับ แสดงว่าเขาเช็ครหัสเครือข่ายนะครับ ว่ามันมีเครือข่ายอะไรบ้างในในพื้นที่ มันก็จะเช็คมาหมดเลยนะครับ อย่าลืมใส่กระดาษไว้นะครับ มันมีต่อนะครับ สามแผ่นเลยนะครับตัวนี้ เพราะว่าเครือข่ายมันมันมีเยอะนะครับ เอาละ ก็รอให้มันปริ้นออกมานะครับ ให้ปริ้นมาเรื่อยๆครับ ก็เช็คดูนะครับ เช็คดูว่าเฟิร์มแวร์รุ่นอะไรมันก็จะบอกบอกหมดทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ชื่อโมเดลของปรินเตอร์นะครับ บอกมาหมดทุกอย่างเลยนะครับนะเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ จนไป ถึงตัวนี้ครับ PIN code ตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้มีแล้วนะครับ แล้วก็มาดู password นะครับ password ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ password นี่ไงครับ รหัสน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ทำกี่ครั้งก็ตามนะครับ รหัสก็จะตัวเดียวกัน ส่วนรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้นะครับ มันขึ้นมาเยอะแยะนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมันเช็คเครือข่ายนะครับ มันขึ้นมาสามแผ่นเลยนะครับ บางบางคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเครือข่ายตัวนี้มันมันหลายตัว นะมันเช็คมาหมดเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แล้วนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเชื่อมกับ สมาร์ทโฟนครับ อ่าโอเคครับ ขอตัดไปที่สมาร์ทโฟนก็แล้วกัน เอาละครับ หลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปโหลด โหลดแอปนะครับ ที่ชื่อว่า Epson นะครับ Epson หรือ E พิมพ์ตัว E ขึ้นมานะครับ ถ้ามีแล้วมันก็จะขึ้น อ่า แอปให้เราดูนะครับ เราพิมพ์ Epson นะครับ ถ้าใคร พิมพ์แล้วไม่ขึ้นนะครับ ก็พิมพ์ Epson iPrint นะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็โหลดปกตินะครับ นี่อนุญาตไหมอนุญาต อันนี้ในในการตั้งค่านะครับ วิธีการนะครับ จะต้องไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ โดยมาที่ปุ่ม Wi-Fi นะครับ ตอนนี้มันยังทำงานไม่ได้นะครับ ต้องมาเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ที่ชื่อว่า เนี่ย Direct นะครับ เก้า อี Epson นี่ครับ ให้เชื่อมต่อกันก่อนนะครับ จากนั้นค่อยเปิดแอปนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็เปิดแอปปกตินะครับ ทีนี้ พอเข้ามานะครับ ถ้าเข้ามาใหม่ๆนะครับ มันก็จะให้เราตั้งค่านะครับ ตอนนี้ ผมเคยเชื่อมไว้แล้วนะครับ เชื่อมไปแล้วเนี่ยครับ เวลาเชื่อมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะค้นหาปรินเตอร์แบบนี้นะครับ เมื่อได้แล้วก็ ให้ติ๊กถูกแบบนี้นะครับ โดยการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเช็คอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ สามารถ ทำความสะอาดล้างหัวพิมพ์ได้นะครับ ตรงนี้อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ ตรงนี้เช็คเฟิร์มแวร์ได้ ก็ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยมันก็ดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ เฟิร์มแวร์ของ อ่าปรินเตอร์ Epson นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้ยังใช้เครือข่าย สี่จี อยู่นะครับ แต่ว่า Wi-Fi เราเชื่อม อ่ากับ Epson แล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ผมอัปเดตเฟิร์มแวร์นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีปรินเตอร์รุ่นนี้นะครับ อ่า โอเคแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับกำลังอัปเดตเฟิร์มแวร์ ในคลิปต่อไปนะครับ จะทดสอบกับ คอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กว่ามันจะใช้งานโอเคไหม รหัสนะครับจำไว้เลยนะครับ รหัสตัวนี้นะครับ ก็จดไว้เลยก็ได้ครับ ไม่น่าจะมีเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าตั้งแค่ครั้งเดียวนี่แหละนะครับ โหลดเสร็จหรือยัง กำลัง search หาดูนะครับ หรือต้องตั้งค่าใหม่ มันอัปเดตอยู่ โอเคครับ เครื่องก็จะ reboot ใหม่นะครับ ปรินเตอร์ reboot ใหม่นะครับ ต้องขออภัยไม่ได้ถ่าย พออัปเดตเสร็จนะครับ สังเกต สถานะไฟด้วยนะครับ ในปรินเตอร์นะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยว เอาละครับ กลับมาตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราอัปเดตแล้วนะครับ เราจะต้องมากดปุ่มเหมือนเดิมนะครับ ค้างไว้นะครับ รอให้ไฟขึ้นอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมครับ นี่คือเปิดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำแบบนี้อีกนะครับ ต่อไปก็เข้าแอปเลยนะครับ ขออนุญาตตัดไปที่แอป เอาละครับ มาตรง Wi-Fi นี้นะครับ Setting นะครับ ปัดลงมาครับ อ่า ตอนนี้ก็มาเชื่อมต่อใหม่นะครับ ไปที่ Direct Epson นะครับ เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยครับ เอาละ เราก็จะไปปริ้นเลยนะครับ ไปที่ไป search นะครับ Epson ครับ นี่มาแล้วนะครับ เครื่องพิมพ์ก็จะพร้อม พร้อมที่จะพิมพ์แล้วนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ Epson อนุญาตเลยนะครับ อ่า ปริ้น ลองปริ้นเอกสารสักอันหนึ่ง สมมุติว่าเป็น อ่า เกียรติบัตรก็แล้วกัน อ่า ให้เลือกครับ ได้ สามสิบ แผ่นนะครับ ตรงนี้ จะได้ครั้งละ สามสิบ แผ่น เราสามารถปรับขนาดกระดาษได้นะครับ ว่าเราจะใช้ขนาดขนาดเท่าไหร่ เอา เอา สี่คูณหก ก็แล้วกัน ให้มันรวดเร็ว ตั้งความละเอียดได้นะครับ ตัวที่ ตัวนี้ตั้งที่โหมด High เลยนะครับ อาจจะปริ้นช้าหน่อยนะครับ ตรงนี้ครับ ก็เลือกชนิดกระดาษนะครับ กระดาษก็เอากระดาษธรรมดานะครับ ผมทดสอบ มีไหมล่ะ ธรรมดา Paper อ่ะ นี่เอากระดาษธรรมดานะครับ เพราะว่าไม่มีกระดาษสี โอเค เมื่อตั้งค่าใดๆเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ลืมบอกนะครับ สามารถตั้งวันเวลาได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ on เปิด on เลยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ ดันเลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็มาคลิกที่ปริ้นนี้นะครับ ไปเลยนะครับ อ่า เครื่องพิมพ์ก็จะทำงานครับ ตรงนี้ครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ อ่า ให้ห้าดาวไปเลย โอเคครับ ตกลงครับ เดี๋ยวขออนุญาตปัดไปที่นี่นะครับ สถานะไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ รูปก็จะออกมาแบบนี้ครับ นี่คือปริ้นผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ เป็นไงครับ ผ่าน Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าจะลองผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ ก็เอาไว้ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ที่ติดตามรับชม